สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับมาแนะนำนะครับผมการปรับจูนปรีนะครับผมการปรับแต่งปรีกับ power เนี่ยตอนที่เราติดตั้งไปใหม่ๆเนี่ยนะครับเราควรที่จะอ่าบาลานซ์ยังไงนะครับผมการจูนความถี่ยังไงแบบเบื้องต้นนะครับผมไปแบบไวๆทั้งนี้หนึ่งคลิปนี้นะเดี๋ยวรบกวนลูกค้านะครับใส่หูฟังด้วยนะลองไปรับชมกันดูนะครับแล้วก็ลองไปเอาปรับใช้งานดูนะครับวิธีที่ผมใช้นะครับผมย้ำว่าเป็นวิธีที่ผมทำอยู่นะครับจะถูกจะผิดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าผมใช้งานแล้วได้ผลนะครับผมแล้วก็ผมก็ใช้อยู่ตลอดตอนนี้นะครับผมแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าท่านอื่นๆไปใช้งานบ้างแล้วนะครับผมว่าลูกค้าก็ใช้งานได้อย่างดีนะครับผมเดี๋ยวลองไปรับชมกันดูครับว่าทำยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันที่ preamp นะครับ อันนี้คือเราต่ออะไรเรียบร้อยมาแล้วนะระบบนะครับผมทั้ง Input Output ชุดไฟนะครับทีนี้เรามาดูกันที่หน้าปรีนะครับก็ตั้งเอาไว้กลางๆนะครับผมเอาไว้กลางๆก่อนเลยนะทุกตัวเลยนะครับความถี่ sub ก็ปิดเอาไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ความดังอะไรปิดเอาไว้ก่อน fader ก็ตั้งเอาไว้ตรงกลางนะครับผมทีนี้มาดูที่ power power ผมจูนเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็คือเปิด gain ขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้คือ power กับ sub นะ ผมเปิด gain ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัว แอล พี เอฟ เนี่ยผมเปิดสุดเลยนะครับผมแล้วก็ปิดกลับมานิดนึงนะครับตัว Subsonic เนี่ยก็คือผมเปิด ประมาณนี้นะครับผมก็คือเปิดนิดเดียวนะครับ Subsonic นะ ตัวนี้นะครับคือเปิดนิดเดียวนะครับ แล้วก็ boost bass ก็คือตั้งไว้ตรงกลางก่อนนะครับผมแล้วก็ความถี่ตรงนี้นะครับผมก็เปิดมาประมาณนี้ครึ่งๆนะครับ อ่าจะสังเกตว่าผมตั้ง ตรงกลางหมดเลยนะครับนะ อันนี้นะครับอ่ะทีนี้ตัวเสียงกลางนะครับผม ก็ผมจะตั้งไว้เป็น full range นะครับผมแล้วก็เปิด gain ขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับก็คือจะใช้เพลงที่เราฟังอยู่ตลอดนะครับ test อยู่ตลอดนะครับผมเริ่มดูเสียงกลางนะครับผม อ๋อ gain ที่เครื่องเล่นนะครับเปิดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คุณละอาสิเดินดงท่องป่า
อ่ะ เราลองดูว่า volume ตัวเนี้ย เราเร่งขึ้นเยอะหรือเปล่าถึงจะดังนะครับถ้าเร่งอยู่ประมาณเก้าโมงเนี่ยมันมันดังอยู่แล้วนะครับก็โอเคแล้วนะครับ
ลองได้ลองซอยกันนะพี่
balance นะถ้ามันยังเบาไปนะครับผมก็
ละ ความบ่
ต้องเพิ่มที่เครื่องเล่นมาอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพยายามอย่าให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมันจะคลิปนะครับผม
ได้สองเฮากัน
แล้วก็ที่ volume ตัวปรีเนี่ยเราเร่งเต็มที่แล้วไม่ควรที่จะเกินเที่ยงนะครับหรือว่า สิบเอ็ดโมงนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นงาน modify หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็คือยิ่งยิ่งเราเร่งเยอะ สัญญาณรบกวนมันก็จะเยอะขึ้นตามไปนะครับผมก็เลยอยากแนะนำให้เล่นอยู่ประมาณเก้าโมงหรือสิบโมงนะครับ
บุญบน
มันผมเนี่ยผมจะเล่นอยู่เก้าโมงสิบโมงตลอดนะครับ
กันสายแดนปัน ลู
อาย อย่าถอยสู้ไปให้สุด
ทีนี้เราลองฟังดูนะครับนะว่า เราตั้งเป็นสัญญาณ full range แล้วเนี่ยเสียง low นะครับมันเข้ามาในชุดเสียงกลางเยอะจนเกินไปหรือเปล่า
เอามาตาไว้
เอากระสร้างแล้วอายแค่ทำไมก็น้องมีใจให้อาย
สิ
ถ้ามันเข้ามาเยอะเกินนะครับเราสามารถตัดที่ปรีได้เลยนะครับ
น้ำเที่ยว
ประมาณนี้
โบราณว่าอย่าเอาเรือพา
น้องสิพา ลอยเรือปลอปัง หักแท้
อ่ะ
สยาม
ทีนี้กรณีที่ preamp นะครับ <coughs> มันตัดไม่ออกนะครับ
ไอ
เราก็ต้องมาช่วยที่ power โดยการผลักสวิตช์ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ high pass นะครับ
อายสิไปมองคนบ่
นะครับ
ลี
เที่ยว
ลืมได้สิซอกหา
ผลักกลับไปนะ
จนพอ กำแพงชนชั้น กันหักสองเฮา อดเอาเด้ออาย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจ
นะครับ ความถี่ต่ำก็จะหายไปนะครับผมทีนี้
แต่บุญอายบ่สมเจ้า
สมมติว่า
ดอกน้อ
มันยังติดอยู่ก็
มีแต่สิไป
เราหมุน high pass ขึ้นไปเลยนะครับ
เรวัดเปิดใจเบิดหักแล้วแม่นบ่
หากเบิดใจบ่มีหยังพอบุญอายบ่พอสิเป็นคู่เจ้า
บ่แม่นดอก
อ่ะสมมติว่าผมชอบอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ
ไอเรวตาฮักอีหลีแล้ว ไอเรวตาซ้อฮักอีแล้ว
ทีนี้ความถี่อื่นเราก็สามารถมาตัดมา boost ที่
อยากจังได
ปรีได้เลย
ในใจอายก็มีแต่ลีลาผู้ดี <laughs> ลีลาวดีผู้เดียวนั่นล่ะ แต่ว่าพ่อแม่เจ้านั่นที่มันบ่มักอาย อายก็จำจำใจจากเจ้าละลีลาวดีเอ้ยความหักของสองเฮามันคือสิเป็นไปบ่ได้ดอก
ทีนี้
นี่ล่ะโบราณเพิ่นว่า
ลองดูชุด sub นะครับ
น้ำเที่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือพา
น้องสิพา ลอยเลี้ยวปลาปังหากแท้สยางอีหยัง
ตอนเนี้ย มันก็สำหรับผมมันโอเคแล้ว
เกี
แม่เจ้าไล่อาย
นะครับแต่สมมุติว่าลูกค้าอยากที่จะจูนเพิ่มนะครับ
หอบหาตามสุดฟ้าเขาเขียว
ก็ลองปิด อันนี้คือ boost bass boost ความถี่ที่มันหายไปนะครับ
อายสิไปมอง คนบ่
ผมตั้งเอาไว้อยู่ประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์เอ้ยสี่สิบเฮิ
เที่ยว
สิซอกหา
ร์ตซ์นะครับ
จนพอ
อันนี้ boost ความถี่ลึกๆนะครับ
กำแพงชนชั้น
อ่านี่ boost ความถี่แข็ง
กันหักสองเอาอดเอาเด้ออาย
อ่าผมจะ boost นุ่มๆนะครับ
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจ
ประมาณสามสิบห้าหรือสี่สิบเฮิร์ตซ์ตรงนี้นะครับ
แต่บุญอายบ่สมเจ้าดอกน้อ
นะครับ ตัว low
มี แต่
low pass นะครับ
สิไป เรื่องมันเปิดใจเบิดทักแล้วแม่นบ่
ผมเปิดเกือบสุดเลยนะครับ
หากเบิดใจ
เพราะว่าผมต้องการเพิ่มความถี่กว้างนะครับ
บ่มีหยัง พอบุญอายบ่พอ
ตัว subsonic ผมก็ไม่ได้ปิดเยอะนะครับ
สิได้เป็น
เพราะว่าตู้ผมมันลงความถี่ลึกได้นะครับ
คู
ผมก็เลยเปิดเอาไว้นะครับ
่ เจ้า
ความดังผมเปิดนิดเดียวเองนะครับ ตัวเกณฑ์นะ นี่ปิดสุดแล้วครับเปิด
ชาตินี้คือสิว่าได้เป็นครูเคียงแค้นซ้อนครับผม
นะครับ ก็จะประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ปรีผมมันแรงอยู่แล้วนะครับผมเปิดแค่นี้เองนะครับที่ปรีนะ
ยังว่าว่าสิหาเงินไปแต่ง จังไหนคือกล้ามาเขา เขาคือสิว่ามาข่อยดอกข่อยหัวหยองโอ้
นะครับ มันจะเร่งได้ติดมือเลยนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะในการในการจูนความถี่นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมในการจูนอ่าแบบละเอียดเดี๋ยวผมมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือพูดถึงว่าเราใส่ปรีแอมเข้าไปแล้วเราจะตั้งความถี่ที่ power ยังไงนะครับผมทั้งสองตัวนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมปรีโมจากทางร้าน JKT นะครับลูกค้าอยากได้งานประมาณไหนนะครับแนวฟังแนวโชว์นะครับ งานประกันผังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับผมเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับปรีโม JKT ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ